โอ้ย อะไรอะ อะไร โอ๊ย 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 ไม่ให้นะ
พี่บอยนั่ง พี่เพชรนั่ง นั่ง นั่ง
เดี๋ยว พี่พลอยอย่าขี้โกง เอา ทำยังไงเอา ว้าย ไม่มีเสียงเลย โอ้ย ได้ละ ทิชชู่อีใส่ไหนอ่ะ เร็วๆ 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 น้ำมูกเขาออก เออ
ยาลดน้ำมูก ยาแก้ไอ ยามันดีๆ ได้แม่ อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพฯ
อันนี้มันหนึ่ง ยังไงใหญ่กว่า เดี๋ยวของข่อยวิทยาแก้ไอบ่อยู่นี่ แต่แก้ไขข่อยให้กินแล้วมื้อเช้าดิ เออ เจ้า แน่ว่าสิไปเอายามาให้พะนะ แล่นออกไปก่อนเพิ่น มาเลย มาเลย มาเด้อ มาเด้อ
ตัวยามาท่านนี่ พอรถตู้บางยาคือดอกไป มา มาลูกมา ไปเข้าบ้าน รู้รอป๊าป๊าเหรอ เดี๋ยวไปนี่ มา มา มาขับรถให้ยายดูหน่อยค่ะ เบิ่งเป็นเหล็กซาบ้านน้ำหมู่บ้าน อยากได้กัน มา มา ขับรถจะพาไปเอา อีแค่หนูเลยไปบ้านยาย
อยู่หั่นน่ะ
มันยายจะให้ นี่ห้องหนู ตั้งเหงาทั้งหัว เอาลูก มา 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 หนูจะกินอะไร
เอา
มา มา แบบบี้ก็มีซีไป ซีไป จ้ากัน
ไม่
จ้ากัน
ใครน้องพลอยยกมือขึ้น ใครน้องพลอย